นิทานเรื่องคำพยากรณ์จากเกาะที่ถูกลืม คำนำ ในยามอัสดงแห่งยุควีรบุรุษ เมื่อเหล่าเทพแห่งโอลิมปัสยังเฝ้ามองโลกมนุษย์อยู่ มีเกาะหนึ่งซ่อนตัวในม่านหมอก นามว่าเอเธเรียน เกาะนี้มิได้ปรากฏบนแผนที่ใดของมนุษย์ ถูกเล่าขานโดยนักกวี และหวาดกลัวโดยกะลาสีเรือ ว่ามีเทพพยากรณ์ผู้เป็นอมตะอาศัยอยู่ณที่นั่น ซึ่งคำพูดของนางสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ หลายคนพยายามไปหาเธอ แต่ไม่เคยมีใครกลับมา บทที่หนึ่ง คำปฏิญาณของไลแซนรอส ไลแซนรอสแห่งทีปส์ไม่ใช่คนเจ้าคำพูดหรือกวี เขาคือยอดนักรบ ผู้กล้าผู้เคยปกป้องบ้านเมืองจากศัตรูและอสูร แต่ในใจเขากลับมีพายุที่ดาบไม่อาจดับได้ น้องสาวของเขา คาเลียเนีย ตกอยู่ในนิทราต้องสาป เพราะเธอกล่าวว่าชะตาชีวิตเป็นของเธอเอง เหล่าสังฆราชบอกว่านั่นเป็นคำท้าทายต่อเหล่าเทพ ด้วยหัวใจที่สิ้นหวัง ไลแซนรอสไปขอคำปรึกษาจากเทพพยากรณ์แห่งเดลฟี คำตอบของนางคือ เหนือโลกที่รู้จัก ดวงดาวจะนำทาง เกาะในม่านหมอกคือปลายทาง เทพพยากรณ์ผู้ถูกลืมกล่าวถ้อยคำ เพื่อเยียวยาดวงวิญญาณด้วยสัจธรรม ไม่มีสิ่งใดให้เสียอีก เขาสาบานว่าจะเดินทางไปยังเอเธเรียน เพื่อพบเทพพยากรณ์ บทที่สอง การเดินทางผ่านความโกลาหล การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยภยันตราย เขาฝ่าทะเลแห่งเสียงกระซิบ ที่ซึ่งไซเรนร้องเรียกด้วยเสียงของผู้ล่วงลับ เขาต่อสู้กับอสูรทะเลที่ผาพิไรรำพัน และรอดพ้นจากพายุของเทพแออีออลัส ในวันที่ สิบสาม เขาแล่นเรือถึงเกาะที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเงิน เมื่อเรือแตะฝั่ง ทุกสิ่งก็เงียบสงัด นกหยุดร้อง เวลาเหมือนหยุดนิ่ง เขามาถึงเอเธเรียนแล้ว บทที่สาม ผู้พิทักษ์แห่งเกาะ หน้าสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพพยากรณ์มีผู้พิทักษ์สามตน สิงโตมีปีกไฟ งูแห่งแสงจันทร์ และหญิงสาวในผ้าคลุมเงา แต่ละตนถามปริศนา สิงโตคำราม สิ่งใดผูกพันเทพ มนุษย์และชะตา แต่แตกสลายในความเงียบ ไลแซนรอสตอบ คำสัตย์ งูถาม สิ่งใดที่ตายแต่ไม่สิ้น มีชีวิตแต่ไม่หายใจ เขาตอบ ความทรงจำ หญิงสาวกระซิบ สิ่งใดที่เจ้าตามหาแต่หาไม่พบ มีแต่ต้องรับรักษา เขาตอบ สัจธรรม ผู้พิทักษ์หลีกทางให้เขา บทที่ สี่ เทพพยากรณ์ ในสถานศักดิ์สิทธิ์มีหญิงสาวผู้แก่กว่าเวลา ในตาของนางเปล่งแสงเหมือนกำเนิดดาว และการล่มสลายของอาณาจักร ไลแซนรอส นางเอ่ย เจ้าต้องการเปลี่ยนชะตา แต่เจ้าต้องแลกบางสิ่งที่เท่าเทียม ข้ายอมสละชีวิตเขาตอบ นางส่ายหน้า ชะตาไม่แลกด้วยชีวิต แต่ด้วยความจริง เขาสารภาพความผิดในใจว่าเคยสบประมาทเทพ เคยโกรธน้องสาว และต้องการเป็นวีรบุรุษ เทพพยากรณ์ยิ้ม ในความจริงเจ้าจะพบทาง ตื่นเถิด จงกล่าวกับน้องเจ้าไม่ใช่ในฐานะผู้กอบกู้ แต่ในฐานะพี่ชาย นางมอบผงดาวให้เขา วางสิ่งนี้บนริมฝีปากของนาง แล้วกล่าวความจริง บทที่ ห้า การกลับมา ไลแซนรอสกลับมายังทีบส์ เขาวางผงดาวบนริมฝีปากคาเลียนีรา แล้วกระซิบว่า ข้าพยายามเป็นโล่ของเจ้า แต่ไม่เคยเป็นเพื่อน ข้ากลัวจะสูญเสียเจ้า จนลืมปล่อยให้เจ้าได้ใช้ชีวิต หยดน้ำตาไหล นางลืมตาขึ้น คำสาปสิ้นสุด ปัจฉิมบท ไลแซนรอสไม่เคยกล่าวถึงเอเธเรียนอีกเลย แต่ในยามค่ำเขาจะมองฟ้าและเห็นดวงตาของเทพพยากรณ์ แล้วระลึกว่าความกล้าแท้จริงไม่ใช่การสู้กับอสูร แต่คือการเผชิญหน้ากับใจของตนเอง จบบริบูรณ์